หมา แย่แล้วเรือที่เจมส์นั่งอยู่ดันลอยออกจากฝั่งซะแล้ว เรือเริ่มลอยห่างออกไปเรื่อยๆ Pankun ก็รีบวิ่งตามไปติดๆ แล้วตอนนี้ Pankun ก็ตามมาจนทันแล้ว เจมส์ยังปลอดภัยดี แต่ว่า เรือยังอยู่ห่างเกินไป จะกระโดดขึ้นไปก็คงไม่ไหว สงสัย Pankun จะนึกอะไรออกแล้วล่ะ อ้าว Pankun นั่นจะไปไหนนะ Pankun ไปคว้าแผ่นไม้มา Pankun ตั้งใจจะทำสะพานข้ามไปที่เรือ และแล้วก็ทำสะพานเสร็จเรียบร้อย ชโย Pankun ช่วยเจมส์ได้สำเร็จแล้ว งั้นต้องขอถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึก แม่แหเท่ไม่เบาเหมือนกันนี่ หลังจากนั้น Pankun ก็ถ่ายรูปเอาไว้อีกหลายใบ และแล้วก็เสร็จสิ้นภารกิจถ่ายรูปเอาไว้รอลุ้นว่ารูปที่ออกมาจะเป็นยังไง ขำกลิ้ง ลิงกับหมา ปังคุง ลูกลิงชิมแปนซีตัวน้อย กับเจมส์สุนัขบูลด็อกคู่หู จะพากันออกมาผจญภัยในโลกมนุษย์ เรื่องราวของภารกิจต่างๆ ที่จะช่วยเสริมสร้างพัฒนาการของปังคุง เจ้าหนูชิมแปนซีแสนรู้ ปังคุงและเจมส์กับภารกิจสุดฮา เพื่อจะส่งรูปของเจมส์ไปประกวดในนิตยสารสัตว์เลี้ยงแสนรัก ปังคุงจึงพาเจมส์ไปถ่ายรูปที่สวนสาธารณะ และก็ถ่ายรูปเด็ดไว้หลายรูปทีเดียว
รูปได้แล้วนะคะ
และก็นำรูปไปปริ้นที่ร้านถ่ายรูปมาแล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้มีชื่อว่า รูปของเจมส์ที่ถ่ายออกมาจะใช้ได้ไหมนะ ปังคุงรีบมุ่งหน้ากลับบ้าน อ้าวแล้วมาแวะที่สวนอีกทำไม ปังคุงจะทำอะไรกันแน่ เพราะปังคุงตื่นเต้นอยากจะดูรูปที่ถ่ายไว้นั่นเอง เอาแล้วรูปที่ถ่ายออกมาจะแจ่มแจ๋วแค่ไหน และรูปที่ออกมา เอานั่นมันหน้าปังคุงนี่นะไปถ่ายไว้ตั้งแต่เมื่อไรกัน แล้วนี่อะไรน่ะ อ๋อปังคุงนั่นมันเท้าตัวเองนี่นะ และทีนี้มาดูรูปที่มีเจมส์กันบ้าง ที่จริงรูปนี้ก็คือรูปที่ปังคุงได้ถ่ายเจมส์ไว้เป็นรูปแรกนี่นะ แต่ว่าก็ยังมีบางรูปที่ถ่ายได้ไม่เลว และก็ยังมีอีกรูปที่ถ่ายไว้หลังจากที่ช่วยเจมส์ขึ้นมาจากเรือได้ เจมส์เองก็โพสท่าได้ไม่เลวเหมือนกัน ท่าทางปังคุงจะพอใจในฝีมือของตัวเองน่าดู และรูปต่อไป รูปนี้ถ่ายในทุ่งดอกไม้แต่เจมส์ดันตกขอบซะได้ นอกจากนั้นก็ยังมีอีกหลายรูปด้วยกัน เช่นรูปนี้ นี่ไงล่ะ รูปที่ถ่ายได้ยอดเยี่ยมจริงๆ นอกจากนั้นยังมีรูปที่เจมส์อยู่ตรงกลางพอดิบพอดี ยอดมากเลย Pankun และส่วนรูปที่ถ่ายไว้ตอนโหนเชือก ไม่เลวไม่เลวถ่ายได้ดีไม่ใช่เล่นเลยนะเนี่ย และรูปที่ Pankun ถ่ายไว้ก็ออกมาได้น่าพอใจมาก และตอนนี้ Pankun ก็ดูรูปเสร็จแล้ว ก็ต้องเก็บเอาไว้อย่างเก่า อ้าว ถุงใส่รูปก้นทะลุซะแล้ว งั้นก็ช่วยไม่ได้ คงต้องเก็บรูปใส่กระเป๋าของเจมส์ แล้วก็รีบเอารูปกลับบ้าน อ่ะ ไหนๆก็ได้รูปมาแล้ว งั้นก็ต้องรีบกลับบ้านแล้วล่ะนะ Pankun กับเจมส์เดินกลับบ้านอย่างรื่นเริงใจ แต่ว่า Pankun มาหยุดยืนชมวิวสวยงามจากบนสะพานนั่นเอง และจากนั้น สงสัย Pankun คิดจะถ่ายรูปเอาไว้ละมั้ง แต่ว่า อ่า ขำกลิ้ง ลิงกับหมา อ่า และตอนนั้นเอง รูปหล่นลงไปหมดแล้ว Pankun เลยรีบวิ่งลงไปเก็บรูป ไม่รีบเดี๋ยวลอยน้ำไปซะหมด รูปที่อุตส่าห์ถ่ายมา มันลอยไปตามน้ำหมดแล้ว รูปทั้งหมด ก็ลอยไปกับน้ำหมดแล้ว แต่กล้องดิจิตอลนั้นหากยังมีไฟล์รูปภาพอยู่เราก็สามารถนำกลับไปปริ้นมาใหม่ได้แต่ว่า Pankun คงไม่รู้ละสิ และตอนนั้นเอง อ้าวมีใบหนึ่งมันลอยมาติดตรงฝั่ง แถมยังเป็นรูปที่ถ่ายได้เจ๋งสุดๆซะด้วย ดีใจจริงๆแม้จะทุลักทุเลแต่ก็ยังได้รูปคืนมาหนึ่งใบ และรูปใบนี้ก็เป็นรูปสำคัญซะด้วย อ้าว Pankun แล้วจะไปไหนน่ะ กองไฟเหรอ อ๋อ Pankun จะเอารูปมาอังไฟนั่นเอง และรูปก็ใกล้จะแห้งแล้วล่ะ น่ารักจริงๆ และตอนนั้นเอง อ้าว ขำกลิ้ง ลิงกับหมา ไปซะแล้ว และก็ดับไฟได้สำเร็จ แต่รูปใบสำคัญก็โดนไฟไหม้จนดำปี กล้องดิจิทัลตัวโปรดที่ปังคุงได้รับมา และปังคุงก็นำไปถ่ายรูปเอาไว้หลายใบ แต่ รูปที่เหลืออยู่มีเพียงใบเดียว แถมยังโดนไฟไหม้ซะอีก ปังคุง จึงต้องเดินหน้าเศร้ากลับไปหาคุณมิยาซาวะ และแล้ว ปังคุงเจมส์กลับมาแล้วเหรอ และทั้งคู่ก็กลับมาถึงบ้าน มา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 อ้าวแล้วไหนรูปล่ะ รูปอยู่ไหน ปังคุงส่งรูปที่โดนไฟไหม้ให้คุณมิยาซาวะดู และแน่นอนถ้าไปปริ้นมาใหม่ก็จะได้รูปสวยๆอีกครั้ง แต่ว่าคุณมิยาซาวะก็ตั้งใจจะส่งรูปนั้นไปลงหนังสือ ก็ไม่รู้ว่ารูปที่ทั้งคู่ไปถ่ายมาจะได้ลงตีพิมพ์ในนิตยสารหรือไม่ ปังคุงลูกลิงชิมแปนซีตัวน้อยกับเจมส์สุนัขบูลด็อกคู่หูจะพากันออกมาผจญภัยในโลกมนุษย์เรื่องราวของภารกิจต่างๆที่จะช่วยเสริมสร้างพัฒนาการของปังคุงเจ้าหนูชิมแปนซีแสนรู้ปังคุงและเจมส์กับภารกิจสุดฮา และภารกิจในครั้งนี้ก็คือ หอยกาบ ฮ่าครั้งก่อนๆเราให้ไปซื้อของแต่ครั้งนี้เราจะให้ไปเก็บหอยนะปังคุงนะ และสถานที่ที่จะให้ไปก็คือลานเก็บหอย ให้ทั้งคู่ออกไปเก็บหอยบนดินโคลนอย่างที่ทุกๆคนเขาก็ไปเก็บกัน แต่ว่าปังคุงยิ่งไม่ค่อยถูกโรคกับน้ำ แต่ที่คุณมิยาสาวะให้ไปทำภารกิจนี้ก็เพื่อจะให้ปังคุงหายจากโรคกลัวน้ำนั่นเองเพราะฉะนั้นภารกิจในครั้งนี้มีชื่อว่าภารกิจไปเก็บหอย ครั้งนี้เป็นประสบการณ์ครั้งแรกคุณมิยาซาวะจึงได้สอนวิธีเก็บหอยให้ปังคุงได้เรียนรู้และฝึกจนคล่อง และทั้งคู่ก็ได้รับอุปกรณ์ครบถ้วนและก็พร้อมจะออกเดินทางกันแล้ว อ่าให้พกตังไป หนึ่งพัน เยนและก็ใส่กระเป๋าเอาไว้นะอ่านี่ ถ้าพร้อมแล้วงั้นก็ออกเดินทางกันได้เลย ไป ทั้งคู่ออกเดินทางไปกันแล้ว แต่ปังคุงจะกล้าลงไปเหยียบน้ำจริงๆนะเหรอ และครั้งนี้ก็เหมือนกับทุกๆครั้งที่คุณมิยาซาวะจะต้องมายืนมองตามหลังด้วยความเป็นห่วง เอาละจุดหมายคือลานเก็บหอยแค่เดินตรงจากบ้านไปยังริมทะเล และแล้วในที่สุดก็มาถึงลานเก็บหอยแล้ว คุณมิยาซาวะได้ไปแจ้งเอาไว้ล่วงหน้าแล้ว เอาละมาถึงประชาสัมพันธ์แล้วเอาปังคุงจะเดินเลยไปไหนเล่า ใช่แล้วก่อนอื่นต้องซื้อตั๋วซะก่อน
หกร้อยเยนค่ะ
ปังคุงหยิบเงินออกจากกระเป๋า
อ่า ค่ะ เงินทอนสี่ร้อยเยนนะคะ อ้าวระวังหล่นนะคะ
ใช่ใช่ต้องเก็บตังค์ใส่กระเป๋าไว้ก่อน
เชิญได้เลยค่ะ
และก็ผ่านประตูเข้ามาได้แล้ว ครับเชิญเลยครับ อ้าวเรียบร้อยแล้วครับ เยี่ยมมากเยี่ยมจริงๆ เอาละทีนี้ปังคุงกับเจมส์ก็จะได้ไปเก็บหอยกันแล้ว แต่ว่า ปังคุงต้องมาเจอกับหนองน้ำที่อยู่ตรงหน้า เอายังไงดีละปังคุง สงสัยจะไม่ถูกโรคกับน้ำจริงๆทำยังไงล่ะปังคุงถ้าไม่เดินลุยน้ำไปก็ไปไม่ถึงลานเก็บหอยนะสิ และทันใดนั้นเอง อ้าวปังคุงนั่นจะไปไหนน่ะ อย่าบอกนะว่าจะกลับบ้านน่ะ ปังคุงแวะมาที่ร้านขายของ นี่ปังคุงคิดจะมาซื้ออะไรกันแน่ และที่ปังคุงหยิบมาก็คือรองเท้าบูทยาง รองเท้าบูทยางที่ปังคุงชื่นชอบตั้งแต่ที่คุณชิมุระให้เป็นของขวัญถ้าใส่รองเท้าบูทก็เดินลุยน้ำได้อย่างสบายและไม่ต้องย่ำน้ำ
อ๋อแปดร้อยเยนค่ะ
แต่ว่าตอนนี้มาเจอปัญหาเข้าแล้ว
อ่ะอุ๊ยแล้วอีกสี่ร้อยไปไหนละจ๊ะฮะ
ปังคุงเปิดกระเป๋าอีกรอบพยายามมองหาในกระเป๋าแต่ว่า
มีไหม
คุณมิยาซาวะให้เงินมาแค่ หนึ่งพัน เยน ซื้อบัตรผ่านประตูไปหกร้อยเยนเพราะฉะนั้นเงินที่เหลือ
เจอไหมเนี่ย
โถ่เอ้ยอุตส่าห์มาเจอรองเท้าบูทจนได้
อ่ะยังไง
และทันใดนั้นเอง
เอางั้นเช่าแทนก็แล้วกันขี้เกียจรอ
ร้านนี้เขามีบริการรองเท้ายางให้เช่านั่นเองและค่าเช่าก็สี่ร้อยเยนพอดีพอดีเลยแต่ว่าปังคุงจะเข้าใจคำว่าเช่าหรือเปล่า
ใช้เสร็จแล้วก็ต้องเอามาคืนด้วยนะจ๊ะ
ปังคุงนี่มันของเช่ารู้ไหมเสร็จแล้วต้องเอามาคืนเขาด้วยล่ะ
โชคดีนะจ๊ะ
เอาละและก็ใส่รองเท้าบูทเรียบร้อยทีนี้ก็พร้อมจะไปลุยน้ำกันละ ปังคุงจะใจกล้าพอไหม ต่อจากนั้น สำเร็จ และแล้วปังคุงก็กล้าลงน้ำเก่งมากเลยปังคุง แต่ว่า คราวนี้เป็นเจมส์ที่ชักจะกล้ากล้ากลัวกลัวบ้างละ ปังคุงพยายามดึงเชือกอย่างสุดแรงแต่เจมส์ก็พยายามรั้งไว้อย่างสุดชีวิตเช่นกัน โอ้ และแล้วเจมส์ก็ยอมลงน้ำจนได้ พอรู้แล้วว่าน้ำไม่ลึกทั้งคู่จึงเดินไปเรื่อยๆอย่างสบายใจ และทั้งคู่ก็เดินไปถึงลานเก็บหอยกันแล้วทีนี้ก็จะได้เริ่มลงมือเก็บหอยกันสักที ปังคุงกับเจมส์เริ่มจะคุ้นเคยกับพื้นทรายตรงนี้แล้วจึงเดินได้อย่างราบรื่น คนอื่นๆรอบๆข้างเขาเก็บหอยกันได้เยอะเลย แล้วปังคุงกับเจมส์จะเก็บได้เหมือนเขาไหมนะ และจากนั้น อ่าปังคุงหยิบคราดกับถุงตาข่ายออกมาจากกระเป๋าแล้ว จากนั้นก็ลงมือขุดหาหอยทันที แต่ว่า วิธีใช้มันดูจะประหลาดประหลาดอยู่นะแบบนี้จะเก็บหอยได้ยังไงกัน บนลานเก็บหอยนั้นถ้าหากเจอหอยสักตัวก็จะเจออีกหลายตัวรอบๆแถวๆนั้นยังไงก็ต้องหาให้เจอสักตัวก่อนแต่ว่า ปังคุงยังคงหาไปเรื่อยๆไม่ยอมแพ้ง่ายๆและแล้ว ตอนนี้ปังคุงมาเจอของดีเข้าแล้ว และมันคืออะไรกันแน่ และเมื่อยกขึ้นมาดูให้ชัดๆโธ่เปลือกหอยนี่นะแต่ว่าก็ยังพอจะมีหวังอยู่บ้าง คราวนี้ได้อะไรขึ้นมา โธ่ได้เปลือกหอยอีกแล้ว จากนั้นปังคุงก็หันหน้าไปหาเจมส์ อ้าวนี่คิดจะยอมแพ้ซะแล้วเหรอ และทันใดนั่นเอง อยู่ๆเจมส์ก็พาวิ่งไปไหนไม่รู้ นี่มันลานเก็บหอยนะไม่ใช่ที่วิ่งเล่นซะหน่อยแล้วจะไปไหนกันละนั่นน่ะ และเจมส์ก็มาหยุดอยู่ที่ อ่าหอยอาซาริ แต่ว่านั่นมันของคนอื่นเขา
อุ๊ยมาจากไหนอุ๊ยแม่นี่แอบมาทำเละนะเนี่ย <laughs> ยังไงดีล่ะฮะอุ๊ยอ๋อ
ปังคุงเก่งมากเลยขอโทษแทนเจมส์ก็เป็นด้วย
เอออ๋อไม่เป็นไรนะ เออ เออเออเขาขอโทษละอ่าอ่าเราทำกันใหม่แล้วกันนะอ่า <laughs>
แล้วปังคุงกับเจมส์ก็กลับมาตั้งหน้าตั้งตาหาหอยอีกครั้ง และทีนี้ และแล้วก็เจอหอยตัวเบ้อเริ่มเลยถึงจะไม่ใช่หอยอาซาริแต่ก็ถือว่าได้หอยตัวใหญ่ไม่ใช่เล่นอ้าวนี่มันปูนี่นะ ดูสิปังคุงจะทำยังไง จนแล้วจนรอดก็ยังหาหอยอาซาริไม่ได้สักตัว แต่ปังคุงก็ยังตั้งหน้าตั้งตาหาต่อไป และจากนั้น และที่ได้ก็คือ อ้าวนี่รองเท้าบูทนี่นะ ทำไมถึงเจอแต่ของที่ไม่ต้องการทั้งนั้น แล้วตกลงเมื่อไหร่ถึงจะเจอหอยอาซาริสักที เอ๊ะ อ้าว อะไรนั่นน่ะหอยอาซาริร่วงลงมาจากรองเท้า แถมหอยอาซาริตัวที่เจอนั้นเปลือกยังปิดสนิทอยู่เลย และอยู่ๆก็ได้หอยอาซาริโดยบังเอิญ งั้นต้องรีบเก็บไว้เป็นอย่างดี เอาละงั้นทีนี้ต้องตั้งใจเต็มที่ หากได้เจอหอยอาซาริสักตัวแสดงว่ารอบๆแถวๆนั้นต้องมีอีกเพียบ และแล้วปังคุงก็เริ่มลงมือเขี่ยหา